การที่มีแม่นิสัยโมเอะจะเป็นยังไงกันนะทาดาโนะกับโอซานะมาที่บ้านของโชโกะทั้งหน้าตาและทรงผมเหมือนโชโกะอย่างกับแกะทำเอาทาดาโนะหลงเลยเมื่อเธอเห็นพวกเขาปุ๊บก็
翔子の母の小見修子です。永遠のじゅうななさいです。
ไม่รู้ว่าทาดาโนะกับโอซานะจะต้องรู้สึกยังไงแต่โชโกะเก็บทรงไม่อยู่เลิกลากใหญ่แล้วก่อนที่แม่จะพูดมากไปมากกว่านี้รีบลากทาดาโนะกับโอซานะเข้าห้องดีกว่าโอซานะนั่งบนเตียงเสมือนเป็นบ้านตัวเองเลยพูดคุยกันได้ไม่กี่ประโยคบรรยากาศก็กลับมาอึมครึมอีกครั้งนี่เป็นครั้งแรกที่โชโกะมีเพื่อนมาเยี่ยมที่บ้านเธอไม่รู้ว่าจะต้องต้อนรับยังไงเวลานี้เองแม่ของโชโกะก็เอาน้ำชามาเสิร์ฟหลังจากดื่มชาเสร็จโอซานะก็อยากจะเข้าห้องน้ำแต่อันที่จริงแล้วเขาต้องการแค่อยากจะให้ทั้งคู่ได้อยู่ด้วยกันตามลำพังแต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือโอซานะรอเก้ออยู่นอกประตูเป็นเวลาสิบห้านาทีทั้งสองคนอย่าว่าแต่จะใกล้ชิดกันเลยคุยกันสักคำยังไม่มีโอซานะตัดสินใจใช้ไม้เด็ดเขาจะค้นหาความลับในห้องของโชโกะแต่สิ่งที่เขารื้อออกมาจากใต้เตียงคือหนังสือเทคนิคการคุยกับแมวยังไม่จบแค่นี้โอซานะหยิบอัลบั้มรูปของโชโกะออกมาเปิดดูเขาเปิดดูจนเจอรูปถ่ายชุดว่ายน้ำของโชโกะเธอรีบปิดไว้ยังมีรูปสมัยเด็กๆของโชโกะอีกจำนวนมากน่ารักตั้งแต่เด็กเลยนะเนี่ยหลังจากที่ทาดาโนะและโอซานะกลับบ้านไปโชโกะก็ได้รับข้อความเป็นภาพที่โอซานะแอบถ่ายไว้โชโกะจึงไปหาแม่และบอกแม่ว่าอยากได้กรอบรูปเพื่อเก็บช่วงเวลาแห่งความสุขนี้ไว้